I see your smiles.
และแอดมินที่คุมเซิร์ฟนี้อยู่มันคือผมไงเพื่อน โอ้โห แล้วตานี้ เซอร์อย่างเยอะเลยทุกคน บอกเลยไล่กันช่ำๆ หวัดดีเพื่อนเจอ command block พิฆาตหน่อยเป็นไง ตุ้ม อือหือ ว้าว โหทุกคนตรงนี้ นี่ไง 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 เอ้า เอ้า ผมกะจะชิ่งไปหา noob แต่คุณมาขวางเองงั้นก็ตาย ตายซะนะ ตายซะนะ นี่ไง เจอ command block พิฆาตไปน้อง เอาไง รอดปะเนี่ย bye bye ดีทุกคนดู finisher ตุ้ม เอามือตบบ้องหูพันปี เดี๋ยวขออนุญาต warp ทุกคน หวัดดีเวโรนิก้า หวัดดีเพื่อน ตอนนี้มีเวโรนิก้าแค่2คน ไม่เป็นไรทุกคน ถือว่า chill แล้วผมปาดักหน้าแบบคมๆ เอาแล้วลงไปเล่นน้ำทำไมอ่ะเพื่อนหนึ่งทีก่อน เอาไปก่อนหนึ่งที แล้วทุกคนดูท่าจับทุ่มดิ แล้วมาลงมาเล่นในน้ำกันทำไมอ่ะเพื่อน มันเดินไม่ออกเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยว่ามันเดินไม่ออกอ่ะ bye bye ตุ้มบ้องหูพันปี เอาไง อ๋ออยากจะชนผมอ่ะแล้วอันนี้คือใคร อันนี้คือใคร เอ้า อันนี้คือใครหวัดดี noob เอาไม่วิ่งไปละเอาไม่วิ่งไปละ เอาชิวนะอย่างนี้ฟรีนะ เอา อะไรครับเนี่ย โอเคทุกคนไหลว่ะไหลว่ะแล้วผม warp ต่อแจกจ่ายความหลอกหลอน แล้วทุกคนดูท่า warp ท่า warp แม่งอย่างเอา แล้วตอนนี้คือเราแบบเราไม่ใช่ฆาตกรเดินดินธรรมดาไงเราเป็นฆาตกรที่บินได้ทุกคน หวัดดี และอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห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 พี่ชายเช่าเน็ตวันเท่าไหร่ครับเนี่ย เอา command block ไปกิน โอ้ยเวโรนิก้าใจเย็นนะ ถ้าจะทำอย่างนี้ผมว่า เอา skill ไปใช้หนีก็ได้เพื่อน เมื่อกี้มันทำอะไรมันเอาสเก็ตบอร์ดมาต่อของเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย แล้วผม warp มาไงเพื่อนหวัดดี อันนี้คืออะไรตัวอะไรอะ เวโรนิก้าเหรอหรือตัวอะไรวะ หวัดดี อะไร <laughs> โทษทีแบบทุกคนผมเจอ step นี้มาเยอะผมเริ่มไม่นี่ผมเริ่มรับมือได้แล้วว่ะเอาไอหมอนี่ขับรถมาชนมิกเอา นี่แล้วผมดักหน้าแบบ200%ไง โอ้โหเอาเดี๋ยว ไม่คิดว่ามันจะตายทุกคน เอา ก็กะแค่ชนเล่นๆแต่สรุปเอาตายเฉยเอา command block ไปกินเพื่อน ใน command block ผมมันเซตคำสั่งทับ QSE ไว้อะดิอ่ะเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยโอ้โห บล็อกไม่ได้ครั้งหนึ่งมันถึงกับแบบหมดใจเล่นขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน bye bye นะ อะไรวะทุกคนโอ้ไม่เล่นกับเราล่าสุดนี่ บ้องหูพันปีตุ้ม โอเคเวโรนิก้าอยู่ตรงนั้นทุกคนเดี๋ยวผม warp ไปแล้วกัน เงี้ยว หวัดดีเพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บโอเคสวยคมหนึ่งทีนะหนึ่งทีนะ หนึ่งทีนะ โอ้ยเฮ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 ้ยอาการมันเป็นยังไงอะเฮ้ยเฮ้ยขับสเก็ตบอร์ดมาต่อคนอื่นอย่างนี้ไม่ถูกต้องไหมฮะ เฮ้ยสเก็ตบอร์ดมันก็แหลมบ้างมาต่อคนอื่นมันก็เจ็บนะอ่ะเรียบร้อย โอ้โหชิวเกินชิวเกิน3 นาทีจบทุกคนเซอร์7 คน3 นาทีจบไปดิ อย่างโหด
I see your smiles.
จงก้มกราบจันซาไอ้พวก Roblox หัวเหลี่ยมทั้งหลายเพราะว่า ผมเหลี่ยมกว่าเพราะผมคือการเหลี่ยมแบบ original ผมเหลี่ยมจาก Minecraft เพราะฉะนั้น Roblox มันสู้ไม่ไหว นี่ไงล่ะทุกคน โดนไปเพื่อนโอ้โหอีเลียสอย่าเล่นอย่างนี้ดิอีเลียส อีเลียสเพื่อนด่าแล้วอย่าเล่นอย่างนี้ บอกว่าอย่าเล่นอย่างนี้ไงนี่ไงบ้องหูพันปีไป โอ้โหบอกว่าอย่าเล่นอย่างนี้ก็ยังจะทำอยู่อีก ทำไมนายถึงเป็นคนเลวแบบนี้ ฮะ ทุกคนอยากดูไอ้เทปะ เทคเทคเทค <laughs> เขาเรียกว่าเทคทุกคน โนริมันก็มีเทคของมันเฮ้ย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 อย่าแซมแซมเยอะอย่าแซมแซมเยอะ bye bye เพื่อนทูไทม์ อะไรนักหนาวะเนี่ย โหโอ้โหแล้วดู ท่า stun แม่งย่อเลย เสี่ยงโดนเข้าหลังจัด ฮึบ นี่ทุกคนผมเล็ง noob ผมไม่ได้เล็งทูไทม์ทุกคนอยากเห็นเทคป่ะอยากเห็นเทคป่ะ อยากเห็นเทคป่ะล่ะ เลยป้ายโทษทีเลยป้าย คนเรามันก็ต้องเลยป้ายกันได้มันก็มีเลยป้ายกันบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงทำเข้มมาเหรอเฮ้ย phase สุดท้ายมันทำเข้มหมดทุกคน phase สุดท้ายมันทำเข้มว่ะ นี่ไงล่ะตัวแตกกับเลโก้ไปซะ นี่ผม warp เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วไอ้พวกนี้มันจะลูบผม แล้วกูก็จะทำแต่เทคอย่างเดียวนะเฮ้ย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 เวโรนิก้าไม่ได้นะเวโรนิก้าไม่ได้นะ ผมเล่นเกสแล้วกันทุกคนไอ้พวกที่เหลือมันอะไรก็ไม่รู้ เอา บล็อกมันบล็อกไปยังวะ มันบล็อกไปแล้วใช่ไหม โอเคมันบล็อกไปแล้วเฮ้ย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 ตีไม่พลาดแบบสักองศาเดียวมันจะเวอร์ไปเป้า ไปซะนะ เซอร์7 คนก็เอาไม่อยู่ผมบอกเลย แล้วผม warp มาไงแล้วเจอเป็น Builder Man หวัดดีเพื่อน เอานี่ไงบล็อก อ่ะไม่บล็อกไม่เป็นไรปึ๊บหลอกจะพุ่งแล้วไปหาเวโรนิก้าแทน เฮ้ย มันทำทรงเข้มไปปะวะไอ้ตัวเนี้ย มันเข้มไปปะวะ ฮะ อ๋อจะลูบว่าจะลูบไม่ว่านะไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะได้นะ บล็อกดิเออเนี่ยบล็อกแล้วก็โดนตีเออดีเนาะ อ่ะบ๊ายบายนะบ้องหูพันปีโป้งเรียบร้อย ขออนุญาตแจกจ่ายความหลอกหลอนของ Minecraft นี่ไง เอาตรงๆว่าทุกคนผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบนะที่ Forsaken เขาเอาคอนเซปต์ของ Minecraft มาใช้อ่ะคือ Minecraft แบบ skin Minecraft ทุก skin ที่อยู่ในเกมเนี้ยผมว่ามันแบบมันโคตรมีเสน่ห์นะอย่างเช่นแบบ White Pumpkin เนี้ย อันนี้ผมก็ชอบทุกคนแต่แค่ผมยังไม่มีนะเพราะว่าผมไม่ได้ main เจสัน มันเล่นอะไรของมันวะ เอ้า มันหายไปไหนวะทุกคน อ๋อโอเคจะลูบอ๋อได้งั้นผมเล่นเวโรนิก้าแล้วกัน นี่ไง แล้วทุกคนดูเอฟเฟกต์ดิเฮ้ยทุกคนเชื่อป่ะผมจะลูบ เฮ้ย แม่งทำทรงเป็นเวสเกอร์จังวะผมว่าผมทำทรงเป็นเวสเกอร์ใน Dead by เกินไปแล้วแบบโอ้โหจะทำทรงเทคแบบเวอร์เวอร์แบบแบบหล่อๆเท่ๆทำทีสาวกรี๊ดอย่างเงี้ย โห เป็นไง ผมว่าผมต้องรีก่อนโอเคมารีโยกหนึ่งทีสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดเด้ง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 เดี๋ยวพอหมดก๊อกก็โดนกูเอาดิ ผมเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง อะไรสเก็ตบอร์ดอะไรสเก็ตบอร์ดอะไรเพื่อน อะไรอะอะไรอะโอ้ โอ้ย ถึงเกสเขาก็อยาก act สาวของเขาเขาก็จะช่วย TV Woman แล้วทำไมกูตีไม่โดนเนี่ย bye bye เพื่อนบ้องหูพันปีโป้งเรียบร้อย ตัวแตกกันเป็น redstone ไปซะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เด้อไม่ได้เด้อไม่ได้เด้อ บล็อก นั่นไงว่าละ เมื่อกี้ที่ผมเบรกคือผมจะล่อให้เขาบล็อกนะทุกคนที่ผมเบรก อ้าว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 เอาไงเอาไงเอาไง เอาไงเพื่อน เอาไงเพื่อน หิวแดกข้าวห้าวแดกปีโป้ อ้าวแจ็คสาวอยู่เมื่อกี้ยังแอคแม่สาววิทีวีวูแมนอยู่เลยไม่ใช่เหรอเพื่อนเรียบร้อยบ้องหูพันปีป้อง โอ้โหแล้วบทพูดมันพูดอะไรวะผมอ่านไม่ทันทุกคนเฮ้ยแต่เท่เท่โคตรโหด ไงเจ้าพวกแมวจรทั้งหลาย ตอนนี้ปาร์ตี้แมวป้าของฉันกำลังขาดคนสุดๆเลยล่ะ เอาน่าแค่เดือนละ20 บาทเอง แค่นี้เนี่ยพวกนายก็จะได้กลายมาเป็นลูกกระจอกแมวป้าของฉันแล้วนะ แค่นี้แหละ ไว้เจอกันนะเหล่าแมวจรทั้งหลาย
今でも青が住んでいる。今でも青は住んでいる。どんな祈りも言葉も近づけるのに届かなかった。